สวัสดีครับทุกคนนุชาเองนะครับ ในวันนี้นะครับเราก็จะมาคุยปัญหาเรื่องสิวๆอีกแล้วนะครับ แล้วก็เป็นปัญหาที่หลายๆคนเนี่ยซีเรียสกันเยอะมาก นั่นก็คือปัญหาเรื่องสิวอุดตันหลายๆคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับนุชามั่นใจเลยว่าหลายๆคนต้องมี แล้วก็เป็นนุชาก็มีปัญหาเรื่องสิวอุดตันแบบบ่อยมากเหมือนกัน ถ้าเราละเลยเรื่องการนอนการกินการใช้สกินแคร์มั่วๆอะไรเงี้ยก็อาจจะเกิดขึ้นได้แต่หลังๆมานะครับคือสามารถควบคุมการเกิดสิวได้แล้วหลายๆคนนะครับสอบถามกับนุชามาเยอะมากว่าเราควรที่จะกดสิวอุดตันด้วยตัวเองได้ยังไงบ้าง เพราะว่าหลายๆคนนะครับอาจจะไปเที่ยวหรือว่าอาจจะไปกลับบ้านต่างจังหวัด หรืออาจจะอยู่ในสถานที่ต่างๆ ที่ไม่สะดวกไปคลินิกนะครับแล้วก็กังวลว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงได้บ้าง ที่เราจะเอาหัวสิวที่มันอุดตันเนี่ยออกไป เพราะว่าหลายๆคนนะครับนุชาพบว่าหลายๆ คนส่วนใหญ่ถ้าเรารอให้หัวสิวตรงนั้นเกิดการอักเสบ มันจะทำให้เกิดแผลเป็นต่างๆ ตามมาได้ ซึ่งพอเวลาที่เราเป็นแผลเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเลยก็คือเป็นหลุมสิว เป็นรอยแดง รอยดำต่างๆ ตามมาใช่ไหมครับ โอเค เราจะมาพูดถึงขั้นตอนการกดสิว ซึ่งนุชาอยากจะบอกว่าการที่เรากดสิวอย่างถูกต้องเนี่ยมันจะช่วยลดความเสี่ยงต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นก็คือหลุมสิวแผลเป็นต่างๆ ใช่ไหมครับ ขั้นตอนแรกนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราจะต้องล้างทำความสะอาดผิวหน้าของเราให้สะอาดก่อน โดยการใช้โฟมล้างหน้า cleansing ต่างๆ ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่ 2 เราจะต้องทำการเตรียมเข็มนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นที่มันสามารถเปิดหัวสิวของเราได้นะครับ นั่นก็คือเข็มแบบนี้นะครับ นี่นะจะเป็นลักษณะของเข็มแบบนี้ ซึ่งหลายๆ คนถ้าไม่มีเข็มฉีดยาแบบนุชานะครับ เราสามารถใช้เข็มที่มันมากับไม้กดสิวนะครับ ซึ่งเป็นเข็มแบบนี้นะครับ นี่นะ เห็นไหม จะเป็นเข็มเจาะแบบนี้ ซึ่งไม้กดสิวเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะ เราก็สามารถใช้ตรงนี้ในการเปิดหัวสิวได้เช่นเดียวกัน ซึ่งพอเวลาที่เราเปิดหัวสิวเนี่ย มันจะสามารถทำให้เราเนี่ยสามารถกดหัวสิวของเราออกมาได้ ขั้นตอนต่อไปนะครับ คือขั้นตอนที่ 3 เราจะต้องทำการทำความสะอาดหัวไม้กดสิวของเรา ซึ่งเป็นแบบนี้นะครับ นี่เป็นวงกลมแบบนี้ เราจะกดลงไปที่หัวสิวของเรานะครับ เราจะทำการทำความสะอาดโดยการใช้แอลกอฮอล์ความเข้มจากนั้นนะครับ เราก็จะใช้เข็มนะครับในการเปิดหัวสิวของเราเบาๆนะครับ ไม่ต้องแทงลึกนะ เพราะว่าแทงลึกเลือดอาจจะสาดได้ หลังจากนั้นเราก็จะใช้ไม้กดสิวอันนี้แหละครับ ในการกดเบาๆโอเค เดี๋ยวนุชาจะกดเบาๆนะครับ เห็นไหมมันจะค่อยๆกดนะครับ กดออกมาเลยนะครับ แล้วก็มันก็จะลักษณะของหัวสิวโผล่ออกมาแล้วนะครับ ซึ่งพอเวลาที่เรากดนะครับ เราไม่ควรที่จะเค้นจนมากเกินไป เพราะว่ามันจะทำให้เกิดผิวช้ำนะครับ แล้วก็เราอาจจะถ้าสมมติว่ามันออกไม่หมดนะครับ เราสามารถใช้ cotton bud นะครับสองก้านนะครับในการกดกดกดหรือว่าบีบอะครับตรงหัวสิวให้หัวสิวตรงนั้นอะหลุดออกมา หลังจากนั้นนะครับเราก็จะใช้น้ำเกลือสะอาดนะครับซึ่งเป็นน้ำเกลือเช็ดแผลทั่วไปแบบนี้นะครับซึ่งจะใช้ทำการเช็ดทำความสะอาดหัวสิวนุชาแนะนำนิดนึงนะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยไม่รู้ว่าเราควรที่จะใช้น้ำเกลือแบบนี้ทุกคนทราบไหมครับว่าหลายๆคนเนี่ยไม่รู้ว่าหลังจากที่เรากดสิวแล้วหลายๆคนเนี่ยใช้แอลกอฮอล์เนี่ยไปเช็ดหัวสิวมันจะทำให้หัวสิวตรงนั้นอ่ะแผลเป็นตรงนั้นอ่ะเกิดลักษณะแผลดำแผลเป็นแล้วก็มีปัญหาเรื่องรอยดำตามมาได้ดังนั้นใครก็ตามที่เราไปบีบแกะสิวหรือว่าแบบบางทีบางคนนะครับมือบอนไปแกะแกะแล้วเราแบบเฮ้ยตั้งสติได้แล้วเราอ่ะหลายๆคนเอาแอลกอฮอล์ตรงเนี้ยไปเช็ดมันจะทำให้แผลตรงเนี้ยกลายเป็นสีดำทำให้รอยตรงเนี้ยรักษานานแล้วก็ใช้ระยะเวลาหลายเดือนมากดังนั้นถ้าเรารู้แบบนี้แล้วนะครับเราจะต้องใช้ลดความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดแผลเป็นรอยแดงรอยดำต่างๆที่จะตามมาได้นะครับขั้นตอนการกดสิวเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้ยากเท่าไหร่แต่หลายๆคนเนี่ยใจร้อนแล้วก็มือหนักซึ่งพอเวลาที่เรามือหนักใช่ไหมครับมันก็จะทำให้เกิดอาการใช้ไม้กดสิวเนี้ยในการเค้นเค้นเค้นมันก็จะทำให้เกิดแผลเป็นหรือว่าการอักเสบตามมาได้หลังจากที่เราเนี่ยกดสิวไปดังนั้นเราจะต้องใช้ฝีมือนิดนึงแล้วก็ความใจเย็นคือเราจะต้องเปรียบเสมือนผิวของเราเนี่ยเป็นปุยนุ่นอ่ะคือแบบทำความ smooth กับผิวของเราเนี่ยให้มันเบาๆอ่ะนะครับเพื่อที่จะลดการอักเสบหรือว่าการระคายเคืองต่างๆที่จะตามมาได้นะครับซึ่งเคล็ดลับการกดสิวอุดตันจะเป็นแบบนี้นะครับถ้าหลายๆคนนะครับที่มีปัญหาเรื่องสิวอุดตันอย่างที่นุชาบอกไปการกดสิวนะครับเป็นแค่ขั้นตอนหนึ่งในการรักษาซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นปลายเหตุนะแต่ถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องสิวอุดตันเยอะๆมีปัญหาเรื่องสิวอุดตันเกิน10 เม็ดเราจะต้องใช้สกินแคร์หรือว่าใช้ยารักษาสิวเวชสำอางขั้นตอนการดูแลผิวหน้าของเราอย่างถูกต้องมันจะช่วยลดสาเหตุตั้งแต่เริ่มต้นเลยแต่ถ้าใครที่แบบละเลยอ่ะแล้วก็คาดหวังว่าเราเนี่ยจะกดสิวออกไปอย่างเดียวแต่ทุกคนสังเกตไหมครับว่าการกดสิวบางคนเนี่ยไม่ควบคุมไม่ดูแลมันก็จะทำให้สิวของเราเนี่ยกลับขึ้นมาใหม่ได้ดังนั้นเราจะต้องรักษาดูแลตั้งแต่ต้นเหตุด้วยนะครับโอเคสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องสิวแล้วก็อยากจะรักษาให้หายสามารถติดตามช่อง Happy Nucha หรือว่าติดตามนุชาได้เลยหรือว่าใครอยากจะปรึกษาสิวกับนุชาแบบส่วนตัวนะครับสามารถ add ไลน์หรือว่า inbox มาทาง Facebook Fanpage ได้เลยนะครับสุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามชมคลิปใหม่ๆจากนุชาที่นี่แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย